สวัสดีค่ะ พบพ้อกันกับช่องสาวอีสานลักเซมเบิร์กค่ะ มื้อนี้สาวอีสานจะพาพี่น้องไปเมืองบรรยากาศงามๆ วิวสวยๆที่ไร่องุ่นกันจ้ะพี่น้องจ้า สถานที่ตรงนี้ก็อยู่ประเทศลักเซมเบิร์กค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวของที่ไร่องุ่นกันจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวสาวอีสานจะพาพี่น้องไปเมืองบรรยากาศ วิวงามๆนำกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ฝั่งตรงข้ามที่พี่น้องมองเห็นอยู่ฝั่งทางนั้น ฝั่งแม่น้ำฝั่งทางนั้นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านจ้ะ ประเทศเยอรมันจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวสาวอีสานจะพาพี่น้องไปเมืองไร่องุ่นนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูนำกันเนาะจ้า บรรยากาศแล้วก็วิวงามๆนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งใดสาวอีสานก็ฝากพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สาวอีสานนำแหน่เด้อจ้า ซอยกันกดติดตามให้สาวอีสานนำแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ซอยสาวอีสานกดไลค์กด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นองุ่นที่เขาเจ้า อั่น ปลูกไว้สำหรับเฮ็ดไวน์กันจ้ะพี่น้อง อาจจะเป็นไวน์ขาวหรือไวน์แดงนี่แหละจ้ะ เพราะว่าตอนนี้เขายังน้อยอยู่ แนมบ่เห็นว่า อั่น มันยามมันสุกมันสีขาวหรือสีแดงจ้ะพี่น้อง ต้องรอลุ้นกันช่วงเดือนกันยาพู้นแหละจ้าว่า อั่น มันจะเป็นไวน์แดงหรือไวน์ขาวจ้ะ มื้อนี้สาวอีสานก็ห่อข้าวเหนียวมาพร้อมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า กล่องข้าวเหนียวของสาวอีสานตาฮักบ่จ้ะพี่น้องจ๋า ห่อมาคนละกล่องกับลูกนี่แหละจ้ะ จั่งใดก็สาวอีสานก็ฝากช่องน้อยๆของสาวอีสานนำแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ซอยกันกดไลค์กด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอีสาน นำแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า ฝากช่องสาวอีสาน Luxembourg ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง